นิยมยำกระบี่ครับ ปูม้าสดมาก
เฮ้ยแข่งตลาดไหม
หอยแครงปลาร้า อันนี้เพิ่งเปิดร้านนะ3 โมง ตามเวลานัดหมายของทุกวัน หยุดขายทุกวันหยุดแค่วันอาทิตย์นะน้องจอหยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะฮะ
เพราะวันอาทิตย์
หรือไม่ก็ไปธุระส่วนตัวไป พาลูกไปหาหมออะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
นอกนั้นก็ขายทุกวัน สวัสดีครับ อัปเดตคลิปนิดนึงครับ อัปเดตคลิปนิดนึง
กลัวลืม
กลัวเดี๋ยวชาวบ้านจะลืมว่าเอ๊ะบางคนบอกว่ายังขายอยู่หรือไม่หรือเปล่ายังขายอยู่นะฮะปกตินะฮะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
นี่เป็น ถ้าเป็นสี่อย่างเขาเรียกยำรวมนะน้องโจ
ค่ะ
ยำรวมทะเลราคาเท่าไหร่เอ่ยอัปเดตหน่อย
แต่ปกติอ่ะถ้ายำรวมทะเลอ่ะสี่อย่างมีปูแต่นี่เขาเปลี่ยนจากปูเป็นไก่ยอ
ครับ อ๋อไม่มีปู อ๋อก็ถูกลงหน่อยนึง
ค่ะ
ครับก็ประมาณ200ได้ไหม
300
อ๋อ
200 250ตรงนี้
210นะไม่มีปูนะครับ
ไม่มีปูค่ะไม่มีปู
น่ากินน่ากิน พอสั่งเสร็จแล้วก็ไปนั่งทานด้านในนู้นนะ เขียนไว้ก่อนได้นะครับด้านนู้นนะฮะ มีปากกาครับ เมนูด้านนี้ครับ จดได้เลยปลาร้าไม่ปลาร้าเผ็ดน้อยเผ็ดมากนะครับ
สวัสดีค่ะไม่ปลาร้าปลาร้าไม่ปลาร้าด้วยนะคะ
ต่อไปแมงดาโอ้แมงดาร้านนี้ตัวใหญ่มาก นิยมยำกระบี่นะ ถามว่าอยู่ที่ไหนครับอยู่ถนนกระบี่นะ
หอยแครง
อยู่หน้าจวนผู้ว่านั่นเองครับ
ปลาร้าได้
ผู้ว่าประจวบนะฮะเอ้ยผู้ว่ากระบี่นะฮะ มีกุ้งสดมีปลาหมึก เป็นกุ้งนี่จะเป็นกุ้งทะเลนะฮะไม่ได้กุ้งเลี้ยงนะร้านนี้เขา เอากุ้ง ทะเลแท้ๆนะครับ
ปลาร้าไม่ปลาร้าด้วยนะคะ มาจดให้สักแป๊บนึงนะ ไม่ลานะคะ
ยำร้านนี้ไม่เหมือนใครฮะข้นๆนะ
หอยแครงนี่หอยแครงตัวใหญ่
แกงไซส์ใหญ่นะ
ไซส์ใหญ่เลยค่ะ
ได้ข่าวว่าตั้งแต่ตรุษจีนมานี่ของทะเลจะขาดนะ นี่ยัง มีมาบริการเหมือนเดิมนะฮะ นี่เป็นน้องโจนะฮะแฟนพี่เบิร์ดยำนะเดี๋ยวสักพักพี่เบิร์ดก็จะออกมายำนะครับ แต่ก็ฝีมือเหมือนกันนะยำรสชาติเดียวกัน เพราะว่าน้ำยำต่างๆจะเป็นสูตรที่เขาทำเสร็จไว้แล้วนะครับ
แป๊บนึงนะคะ ในหลานนะ เก็บหมายการมาเลยนะ
เย็นเลย
ได้รอแป๊บนึงค่ะ
หอยแครง หาทำดีแล้วมีสองกล้องแล้วนะ
เดี๋ยวนี้ก็
โอ้เดี๋ยวนี้เมนูยอดฮิตของร้านยำนะฮะตอนนี้จะเป็นไข่แดงนะ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่มีเมนูยำไข่แดงนะครับ ไข่แดงเค็มนะมันเป็นไข่เป็ดนะ
ขายดีค่ะช่วงนี้ไอ้ไข่แดงอ่ะ
ไข่แดงขายดีเนาะ
ลูกค้าจะสั่งเยอะ
กินง่ายนะมันจะรสชาติมันๆนะ ผสมกับน้ำยำที่เปรี้ยวเผ็ดนะฮะเข้ากันอย่างลงตัวนะครับ หนึ่งปรุง 1,000 ชิมว่าต่างกันเปรี้ยวเค็มมันเผ็ดหวานต่างคนชอบ หากรู้ได้จะน้อมใจตอบสนองตอบ สิ่งใดชอบโปรดแจ้งขอบพระคุณนะครับ รสชาติ เผ็ดแซ่บร้านไม่เป็นไรบอกได้นะฮะ นี่เป็นพริกของเขานะฮะแดงนะ เป็นพริกไม่ได้ใส่สีอะไรนะฮะเป็นพริกธรรมชาตินะ นี่เป็นเมนูสั่งกลับบ้านนะ จะมีสองแบบนะครับทานที่นี่แล้วก็กลับบ้านนะ ส่วนใหญ่ก็50-50นะฮะ50ก็เอากลับบ้านนะอีก 50% ก็ทานในร้านนะ วัตถุดิบก็ สดใหม่ทุกวันนะฮะร้านนิยมยำนะ
ไม่ล้างนะคะ
แมงดาแมงดาไปยังนะ
ยังเลยค่ะแป๊บเดียว ต้มลวกสักรอบนึง ไม่ล้าง
พริกมะนาวน้ำเชื่อมนะฮะ ปลาร้านะครับ แล้วก็ผงฟูนะฮะ
แซลมอนกับกุ้ง เอาถ้วยแยกไปนะคะ
ไม่ประจำคุณเจรู้สึกเจไฟฟ้า เจ๊สวิตไว้
150 บาทค่ะ ล้าหรือไม่ล้านะคะ บอกเขาก็ทำนั่นได้ได้ได้ ปลาร้าหรือไม่ปลาร้าด้วยนะคะมาถุงหน่อย
ยำไข่แมงดา
หอยหอยแครง
เอาของคนนี้มาเลยก็ได้น้องสั่งอะไรนะ
นะ
ได้แล้วสั่งอะไร บอกเขาเลยก็ได้
ปูหมึก
ยำไก่ยอหนึ่ง
มีไก่ยอเนาะ
ไก่ยอ
ไก่ยอไม่ลา
ไม่ลาไก่ยอไม่ลา
เอาเผ็ดน้อยที่สองนะคะ ลวกสุก
อะไรพวกพี่ตัว
ไก่ยอ
ไก่ยอผลไม้
ไอ้ไก่ไหนแล้วนี่
ไม่
อ๋อไม่เอาไม่ใช่เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้นี่ครับแมงกะพรุนครับ
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
ไม่เอาไม่เอา
แมงกะพรุนไหม เอาเป็นอะไร
เป็นหอยแครงก็ได้
หอยแครงนะ
นี่ไก่ยอผลไม้
ของจานนี้ก่อนครับ
ปูหอยปลาหมึก แล้วก็ไก่ยอไหม
ไก่ยอต่างหาก
ปูหอยปลาหมึกสามอย่างนะ
เอาสุกนะคะ
ไม่ผักชีเผ็ดน้อยปลาร้าไหม
ปลาร้า
ปลาร้านะ
เอาสุกเหรอ เอาสุกนะ
โอ้ให้นานาไปรับมีตัวที ปูหอย
หอยก็
ให้สุก
ลวกอีก
ลวกอีกทีหนึ่ง ปูหอย
หอย
แล้วอะไร
ปลาหมึกกุ้ง
ปูหอยหมึกกุ้งสี่อย่างเลย ปูหอยหมึกกุ้ง รวมมิตรเลย
กุ้งก็ลวก
ลวกหมดเลย
ทั้งหมดลวกหมดครับ ปูหอยหมึกกุ้ง
ใส่แง่ให้เมื่อกี้
หืมแงะเอง <laughs> ต้องใช้มีดเล่มเล็กอ่ะ
เออไม่ใช่
มันไม่น่า
ปลาร้าไหมครับ
ปลาร้าค่ะเผ็ดน้อยมาก
เผ็ดน้อยมาก
ปลาร้าได้นะครับ
ค่ะได้
มาได้ โอ้เซตสี่อย่างเขาเรียกรวมมิตรนะ
ไก่ยอด้วย
ใส่ถุง ไก่ยอหนึ่งเนาะ
ไก่ยอผลไม้
ไม่ชีนะ
ไม่เอาผักชี
2 โลค่ะ
ไก่ยอตอนนี้ตอนนี้ได้นะ
ได้แล้ว ใช้ได้เลยนะ
เผ็ดน้อยปลาร้าได้นะครับ
ไม่ลา
ฮะ เผ็ดน้อยไม่ล้า โจอันนี้ใส่ผลไม้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเหลือแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล ตั้ง หอยแครงมาได้
นี่นะ แล้วก็หอยแครงนะได้ เผ็ดได้ปกตินะครับ
สรุปว่าได้ปูของปลาหมึกเนาะ
ปูหอยปลาหมึกกุ้งรวมทะเลน่ะ
ไม่ ได้ผักชีนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับร้านนิยมยำ กระบี่นะฮะขายทุกวันนะฮะหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวนะครับ ร้านยำแซ่บ ของกระบี่อีกเจ้าหนึ่งนะฮะแนะนำให้มาชิมครับสวัสดีครับ ร้านได้ส่วนใหญ่คนจะชอบกินร้านได้นะครับผมส่วนใหญ่ไหมเคยส่วนใหญ่เลยนะสถิติเท่าที่ดู ไอ้ที่ไม่ร้านนี่ 20-30% นะครับ เพราะยำนี่ ถ้ามันทำให้แซ่บมันต้องใส่ปลาร้านะ แต่อย่างว่าแหล้วครับแล้วแต่คนชอบนะฮะ ไม่เอาก็ได้
ไม่บังคับครับ
ไม่บังคับไม่บังคับ
แล้วแต่
แล้วแต่คนชอบนะครับจัดไปครับพี่เวิร์ดจัดให้ครับ ไม่ล้าไม่หวานไม่เผ็ดไม่เปรี้ยว
ไม่กิน
ไม่กินต้องกินครับมาแล้วต้องกินนะต้องชิม ต้องยำก่อนทำไมเสร็จเร็วจังแป๊บเดียว
กุ้งแล้ว
โอ้ยทำไวมากเลย
ปลาหมึก
แล้วถ่ายรูปนิ่งหน่อยนิ่งหน่อย ทำไวมากแล้วสองคนนี้ ถ่ายไม่ทันเลย ปุ๊บปับปุ๊บปับแป๊บเดียวเสร็จหนึ่งเมนู ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ เป็นคนต่างถิ่นก็มีนะฮะเป็นคนในพื้นที่ก็มีครับ สำหรับเมนูนี้เป็นคนมาจากทางโน้นบุรีรัมย์หรือว่านะผมดูทะเบียนรถนะไม่แน่ใจเขามาจากไหนครับ โอ้หอยอะไรนะชิลี
ปูชิลี
ชิลีชิลีเขาถ่ายรูปหน่อยชิลีโอ้ เนี่ย ปลาหมึกครับ แล้ว เสร็จแล้วครับแป๊บเดียวฮะ เป็นเมนูที่สีสันน่ากินมากนะครับ โอ้โห เสิร์ฟโดยพี่เบิร์ดใช่ไหม พี่เบิร์ดเสิร์ฟครับ พี่เบิร์ดนี่ทำทุกอย่างแล้วตอนนี้ <laughs> เป็นเด็กเสิร์ฟด้วยเป็นเชฟเป็นกุ๊กด้วยนะเอานะครับ <laughs> งานเขาจะยุ่งมากครับสองคนนี้ <laughs> ตั้งแต่เริ่มจากไปจ่ายตลาดนะไม่ใช่งานง่ายๆนะฮะงานค้าขายนะ ขอบคุณนะร้านนี้นิยมยำครับผมสวัสดีครับ
ปลาร้าได้ไหมคะ
ประกอบ ยำหอยนางรม
ปลาร้าได้นะ
หอยนางรมเห็นหลายเจ้าบอกว่าถ้าใส่ปลาร้ามันจะไม่ค่อย work แต่ถ้าใส่ก็ได้ใช่ไหม
ครับพี่มันแล้วแต่คนชอบ บางทีสูตรมันก็ไม่เหมือนกันบางทีอย่างเบิร์ดไปกินอ่ะแต่เบิร์ดชอบกินใส่พริกสดมากกว่ามันหอมกว่าใช่ไหมพี่
อ่า ครับ อ่า
มันคล้ายๆว่าใส่ อะไรนะ ใส่ ตะไคร้
อ่า
พริกไทยไทยเอ้ยไม่ใช่ไม่
หัวหอมเหรอ
ไอ้ ไม่ใช่ พริกเผา
พริกเผา
เออพริกเผาแล้วก็มีหอมเจียวอย่างเงี้ยครับ
สะระแหน่นะอร่อย
ครับผมอย่างนั้นเป็นหอยนางรมทรงเครื่องดีกว่า
ทรงเครื่อง
อร่อย
อันนี้เขาเรียกว่าหอยนางรมยำใช่ไหม
ใช่ฮะ
ยำหอยนางรมคนละแบบ มันก็จะออกมารสชาติคล้ายๆกับยำแบบนี้นะ หอยนางรมสดหรือว่าหอยเจาะเหมือนกันไหม หอยเจาะอีกอย่าง ครับรับอะไรเพิ่ม
ได้ครับได้สามารถใส่ได้
แซลมอนสาหร่าย
ไม่ผ่าน สุก ไม่เอาโจ
แบบสุกใช่ไหม
อืม
ลวกสุกไหม
ได้
อันนั้นเดี๋ยวเพิ่มสาหร่ายให้เขานั่นราคาเลย
แซลมอนสาหร่าย
ใส่สาหร่ายไปใส่สาหร่ายไปเลย
แซลมอนสาหร่าย
ใส่กุ้ง
ไข่กุ้ง
มือใส่กุ้งได้ไหม
สูตรของมันเลยนะ แบบฉบับนะฮะ สูตรของทางร้านนิยมยำ ไข่กุ้ง หอยนางรม